สวัสดีครับ เราก็จะมาชมสวน ป่าช้าหมองกันนะครับ ที่ของ สวนจ่าพิเชษนะครับ ที่สวนก็จะใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีการคลุมดินด้วยผ้าใบสีดำ เพื่อป้องกันเรื่องของวัชพืชและต้นหญ้านะครับ จะไม่มีการ ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ 100% เลยนะครับ ป่าช้าหมองที่ได้มีคุณภาพไม่มีสารพิษนะครับ ปลอดสารพิษ ลำต้นดูนะครับ สมบูรณ์